วัดแจ้งศิริสัมพันธ์ นนทบุรี วัดแจ้งศิริสัมพันธ์ เดิมมีนามว่าวัดแจ้ง ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ โดยเจ้าเมืองนนทบุรี นามว่า พระนนทบุรี ม่วง สมัยต่อมาพลโทพญาสโมสรสรรพการ ทัตสิริสัมพันธ์ ซึ่งเป็นหลานของผู้สร้างวัด ได้มาเป็นผู้บูรณะถาวรวัตถุต่างๆ เช่นอุโบสถวิหารศาลาการประเรียนเป็นต้น และได้ขนานนามใหม่เป็นวัดแจ้งศิริสัมพันธ์ มาจนถึงทุกวันนี้อุโบสถของวัดก่ออิฐถือปูน หลังคาลดหลั่นสามชั้น ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาและหางหงส์ หน้าบันเป็นนารายณ์ทรงครุฑ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปปรางมารวิชัย สีเหลืองทององค์ใหญ่ตั้งเด่นตระหง่าน นามว่าหลวงพ่อชนะมาร ผนังของอุโบสถมีเรื่องราวพระพุทธเจ้า การประสูติ การตรัสรู้ การปรินิพพาน ด้านข้างอุโบสถมีวิหารก่ออิฐถือปูน หลังคาลดหลั่นสามชั้น ประดับช่อฟ้า ใบระกาและหางหงส์ มีหน้าบันเป็นรูปพระพรหมสี่กร ถืออาวุธภายในวิหารมีหลวงพ่อทันใจเป็นพระประธาน และพระพุทธรูปอื่นๆอีก สิบสาม องค์ ถัดจากวิหารและอุโบสถมีวิหารพระพุทธฉาย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืน คล้ายกับพระพุทธรูปปางถวายเนตร แต่มีความแตกต่างกัน คือพระพุทธรูปปางถวายเนตร พระหัตถ์ขวาประกบทับพระหัตถ์ซ้าย แต่พระพุทธฉายองค์นี้มีพระหัตถ์ซ้ายประกบทับพระหัตถ์ขวา รอบวิหารมีผนังของวิหารที่ประดับให้มีลักษณะคล้ายกับผนังถ้ำ มีพระพุทธรูปต่างๆให้สาธุชนได้สักการะบูชา